สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะพี่น้องครับผมลุงธัชสูตรเลขพารวยพบพี่น้องของเราในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกแปดนะครับวันนี้ครับมานำเสนอครับตัดตัดเด่นล่างสองสูตรชุดที่หนึ่ง มีด้วยกันสามชุดชุดที่หนึ่งชุดที่สองชุดที่สามอ่าสำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่อาจจะยังไม่เห็นนะครับ สูตรนี้ผมลงติดต่อกันมา สามสี่ งวดแล้วครับใช้สามใช้ระบบ หนึ่งชุดมีด้วยกันสองสูตร ชุดที่หนึ่งเอาตัวเด่นไปชนชุดที่สองและ เอาชุดที่หนึ่งชุดที่สองไปชนตัดเด่นชุดที่สาม อ่ะเราใช้ระบบนี้นะครับความเป็นไปมาของสูตรนี้งวดที่ผ่านมาครับนี้ครับคือชุดนี้ ชุดนี้ตัดกับชุดนี้ชนกันที่ศูนย์ตัวเดียวพี่น้องครับ ผมให้วิ่งศูนย์รูดศูนย์ผมรูดศูนย์สิบเก้าประตู ตัวที่เน้น หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง สามศูนย์ศูนย์สาม สี่ศูนย์ศูนย์สี่ ไม่มาครับเน้นอยู่หกตัวในงวดนั้นออกศูนย์หกตัวนี้ เราจะใช้ระบบนี้เหมือนกันนะครับสำหรับงวดนี้ และจะไปชนเมื่อเราได้เลขเด่น ถ้าได้เลขเด่นหลายตัว ผมจะยึดเลขเด่นไว้ไปชนกับชุดที่สองชนชุดที่สามตัดไปเรื่อยๆอ่ะฝากติดตามไปด้วยครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่เนาะมาพี่น้องครับทีนี้มาฟังคำเตือนแล้วเรามารับชมกันเลยครับว่าตัดเด่นล่างสองสูตรชุดที่หนึ่งจะได้เลขเด่นอะไรจะถูกตาถูกใจไหมเอ่ยมาฟังคำเตือนเลยพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเรา สนับสนุน เฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับโอเคไหมครับมาพี่น้องครับฝากและเตือนและทีนี้ถึงตัวสูตรและวิธีทำกันครับ ในสูตรนี้ผมใช้หลักพันบวกรหัสศูนย์เก้าสองสาม สูตรที่สองก็ใช้หน่วยบนบวกรหัสสี่เก้าสองสามหนึ่ง สูตรนี้มีห้าสูตรนี้มีสี่เมื่อตัดกันแล้วจะเหลือกี่ตัว ไปเลยครับพาคำนวณสองพฤษภาครับ ใช้หลักพันพันคือสาม สามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกเก้าได้สิบสอง สิบสองบวกสองได้สิบสี่ สิบสี่บวกสามได้สิบเจ็ด ตัวเลขออกมาแล้วคือสาม สอง สี่ เจ็ดพี่น้องครับ มาดูสูตรที่สองใช้หลักหน่วยบนคือแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสองเป็นยี่สิบสามบวกสามเป็นยี่สิบหก บวกหนึ่งเป็นยี่สิบเจ็ด เราจะได้สอง หนึ่ง สาม หก เจ็ด เมื่อใช้ระบบสองสูตรมาชนกันมาตัดกัน เอาตัวที่ถูก กันทั้งสองสูตรแปมนำไปเป็นเลขเด่นในงวดต่อไป อย่างงวดนี้ชนกันที่สามสองเจ็ด สองสามเจ็ดนี่นะครับชนกัน เราก็ได้เลขเด่นขึ้นมาคือสอง สาม เจ็ดจะต้องมีหนึ่งตัวถึงสองตัว คำนวณจากสองพฤษภาพี่น้องครับ สองพฤษภาก็จะมาใช้สิบหกพฤษภาครับงวดนั้นออกสองห้าหนึ่ง สามศูนย์เก้า สองตัวล่างออกแปดเจ็ด ก็จะถูกเจ็ดตัวนี้ครับ ถ้าจับชนกันไม่ถูกงวดนี้มาเจ็ดตัวเดียว มาดูงวดต่อไปครับ สิบหกพฤษภาไปใช้หนึ่งมิถุนา พันคือหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกเก้า ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสามได้ห้า สูตรนี้มาแล้วครับหนึ่งศูนย์สองห้า สูตรที่สองให้ใช้หลักหน่วยบนคือเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สิบสามบวกเก้าเป็นยี่สิบสองบวกสองเป็นยี่สิบสี่บวกสามเป็นยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบแปด เราก็จะใช้ระบบเดียวกันครับ เอาทั้งสองสูตรนี้มาชนกันเพื่อจะหาตัวที่ถูกกันนำไปเป็นเลขเด่นเลขวิ่งในงวดต่อไป มาดูครับสูตรที่หนึ่ง หนึ่งไม่มีศูนย์ไม่มีสอง สองใส่สองเข้าไป x ห้า อย่างงวดนี้ชนที่สองตัวเดียวพี่น้องครับเพราะฉะนั้นผมจะให้วิ่งสองหรือรูดสอง แต่ก็มีข้อแม้อีกนิดนึงถ้ากรณีถ้าสองไม่มานะทีนี้ ฝั่งนี้จะเหลือหนึ่งศูนย์ห้าเอาหนึ่งศูนย์ห้ามาวิ่งชนสาม สี่ เจ็ด แปด แต่หลักๆถ้าได้วิ่งสองรูดสองแล้ว ถ้าเอาสองฝั่งนี้มาชนฝั่งนี้จะได้สอง สาม สอง สี่ สอง เจ็ด สอง แปด และกลับเอาสองฝั่งนี้มาชนฝั่งนี้จะได้สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง ห้า และผลที่ออกพี่น้องครับห้า ห้า เก้า สาม ห้า สอง สองตัวล่างออกสอง ศูนย์ มาสอง ศูนย์ นี่สอง ศูนย์ตัวนี้นี้ถูกสองอันนี้ถูกศูนย์ สรุปสูตรนี้มาสองตัว อืม โอเคไหมครับถูกแล้วไปต่อครับมาดูงวดวันที่หนึ่งมิถุนาไปใช้สิบหกมิถุนากันครับ หลักพันคือเลขเก้า เก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกเก้าได้สิบแปดบวกสองได้ยี่สิบบวกสามได้ยี่สิบสาม เลขเด่นของเราคือเก้า แปด ศูนย์ สาม สูตรที่สองให้ใช้หลักหน่วยบนคือสอง สองบวกสี่เป็นหก หกบวกเก้าเป็นสิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ดบวกสามเป็นยี่สิบบวกหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ด หกห้าเจ็ดศูนย์หนึ่ง อ่ะเอามาตัดกันเพื่อจะหาเลขเด่นเลขวิ่ง เก้าไม่มีแปดไม่มีศูนย์ศูนย์ สามไม่มีได้วิ่งสามรูดสามอีกแล้วพี่น้องครับ จะเหมือนกับงวดนี้เป๊ะเลยชนกันที่ตัวเดียว และ ถ้าศูนย์มาเอาศูนย์มาวิ่งชนฝั่งนี้ เราจะได้ศูนย์เก้าศูนย์แปดศูนย์สามแล้วก็เอาศูนย์มาวิ่งชนฝั่งนี้เราจะได้ศูนย์หก ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่ง และผลที่ออกห้าศูนย์เจ็ดสามเก้าสอง สองตัวล่างออกศูนย์หกถูกศูนย์หก นี่ครับสูตรนี้มาสองตัวทีนี้เมื่อกี้สูตรนี้มาสองตัว จะมาถูกที่ศูนย์หก หรือใครจะวิ่งศูนย์รูดศูนย์ก็สุดแล้วแท้แต่ โอเคไหมครับ ขยับมาดูงวดวันที่สิบหกมิถุนายนไปใช้หนึ่งกรกฎาคมเลยพี่น้องครับ ผมพาคำนวณเลยครับหลักพันงวดนี้คือเลขเจ็ด เอาเจ็ดไปบวกรหัสศูนย์ เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกเก้าได้สิบหกบวกสองได้สิบแปด สิบแปดบวกสามได้ยี่สิบเอ็ด มาแล้วครับพี่น้องครับสูตรที่หนึ่งเจ็ดหกแปดหนึ่ง สูตรที่สองผมไม่ใช้หลักหน่วยบนคือสองตัวนี้ สองไปบวกสี่ได้หก หกไปบวกเก้าได้สิบห้า บวกสองได้สิบเจ็ด บวกสามได้ยี่สิบบวกหนึ่งได้ยี่สิบเอ็ด เป็นยังไงครับจับชนกันหมดตัวที่ชนกันได้คือ หกเจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดหนึ่ง งวดนี้ได้สามตัวหกเจ็ดหนึ่งพี่น้องครับ ในหกเจ็ดหนึ่งนี้ ผมให้เน้นไปที่หกกับเจ็ด ผมให้เน้นไปที่หกกับเจ็ด ถ้าให้ตัดลงมาอีกตัวเดียวผมให้เน้นที่เจ็ดอืมจะมาไหม วันที่หนึ่งกรกฎาคมให้คำตอบกัน หกกับเจ็ด ถ้าตัดลงมาให้แคบผมจะเลือกเจ็ด จะมาหรือเปล่า ถ้าเจ็ดมาชุดเด่น เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง ถ้าหกมาหกศูนย์หกหนึ่ง ถ้าหนึ่งมาหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด แต่ถ้าเน้นที่เจ็ดชุดเดียวที่ติดเจ็ด มีเจ็ดหกเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปดเจ็ดแปดมาจากไหนกรณีที่หกเจ็ดหนึ่งไม่มาฝั่งนี้เหลือแปดฝั่งนี้เหลือห้า จะต้องมีแปดห้าอยู่หนึ่งตัว ถ้ากรณีที่ เลขเจ็ดเลขหกเลขหนึ่งไม่มานะครับอันนี้ก็เลขเจ็ด เลขหกเลขเจ็ดเลขหนึ่งไม่มาฝั่งนี้เหลือห้ากับศูนย์ก็จะเอาแปดตัวนี้มาวิ่งชนแปดห้าแปดศูนย์เท่านั้นครับพี่น้องครับ แต่เน็ตเน็ตเนื้อเนื้องวดนี้ผมคิดว่าหกกับเจ็ดน่าจะมาหนึ่งตัว แล้วตัวสอดแทรกคือเลขหนึ่งเพราะฉะนั้นเน้นที่สุดก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งพี่น้องครับเจ็ดหนึ่ง ถ้าให้หางเดียวผมจะให้เจ็ดหนึ่งในงวดนี้ นี่ครับสองตัวล่างงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมผมให้เจ็ดหนึ่งส่งเข้าประกวด โอเคไหมครับ มาครับสูตรนี้เดินทางมาถึงแค่นี้ฝากพี่น้องอีกครั้งหนึ่ง คลิปต่อไปสำคัญมากครับเพราะ แน่ๆเราได้ตัวเด่นแล้วหนึ่งหกเจ็ด ในหนึ่งหกเจ็ดนี้ผมเลือกหกกับหนึ่ง หกกับเจ็ด ถ้าในหกกับเจ็ดเลือกตัวเดียวผมเลือกเจ็ด นี่ครับตัดกันหกกับเจ็ดและเหลือเจ็ดตัวเดียว คู่ชนผมจะมาชนหนึ่ง หรือใครจะใช้เจ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ดหรือหกหนึ่งหนึ่งหก ก็อยู่ในอยู่ในประมาณนี้พี่น้องครับ โอเคครับสูตรนี้เดินทางมาถึงแค่นี้ก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับงวดนี้ขอให้โชคดีนะครับเจอกันคลิปที่สองตัดเด่นล่างชุดที่สองสำคัญมาก ขอให้โชคดีทุกคนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ